แล้วก็มากินข้าวที่เป็นปลาเป็นนะครับ ติดแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวนะครับ เป็นภูเขาเรียงรายนะครับ ได้ก็มีลูกค้าเยอะนะครับ ร้านอาหารร้านนี้ เป็นปลาเป็นนะครับเพิ่งมาวันแรกนะครับไม่รู้ว่าอะไรอร่อยนะครับ ขอรีวิวกับร้านพี่ของเขานะครับ บนห้องอาหาร ต่อริมระเบียง ฝั่งแม่น้ำโขงก็เต็มหมดแล้วเราได้รถโต๊ะตรงกลาง ก็มานั่งโต๊ะแล้วนะครับ โต๊ะเตรียมรออาหารมาอันนี้ก็กินอาหารว่างไปก่อน <laughs> อาหารว่าง นะครับ วันนี้เราผู้บริหาร หน่วยกาฬสินธุ์ AA นะครับก็มาเตรียมวางแผนให้กับทีมงานที่นครพนม อาหารอร่อยครับเมื่อกี้นี่ลืมถ่าย กินหมดไป2 จาน3 จานแล้วครับ นี่ก็ต้มปลาโจกป่ะครับเจ๊น้อย ต้มปลาโจกปลาน้ำโขงนะครับปลาเป็นปลาเป็นๆสดๆขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะครับ ก็มาทำเมนู
ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะปลาธรรมชาติ
ครับ ปลาธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยง อาหารเมนูเด็ดของที่นี่ มานครพนมเขาเรียกว่าชื่อว่าร้านอะไรนะ
เป็นปลาเป็น
เป็นปลาเป็น <laughs> เป็น
ชื่อเป็น
เป็นปลาเป็นนะครับ อาหารระดับ เชฟกระทะเหล็ก ซีฟู้ดทะเลนึ่ง นะครับหม้อไฟ ผู้น่ากินมากครับสดๆเลยครับ สุดท้ายก็สาคูแคนตาลูปนะครับ น่ากินมากครับ
ต้องใส่แบบนี้
ครับ สาคูทำได้สวยมากครับ ถ้าเทียบใส่กับระดับภัตตาคารจีนเชฟป้อมหมดเลยนะ
เออ ไม่ ถ้าถุงแมน เพราะว่าอะไรจะถึงแบบเท้า
มาซื้อของฝากนะครับกาละแมพรประเสริฐนะครับของอำเภอพระธาตุพนมพรประเสริฐ เนี่ยครับ ทำใบตองตากนี่ครับหอมมากครับกลิ่น เขาต้องมีขั้นตอนวิธี ทำให้กะละแมอร่อย เท่าไหร่ครับเนี่ย ครับ กะละแมที่นี่อร่อยที่สุด
ถ่ายให้แน่ ถ่ายรูปให้แน่
เดี๋ยว เจ๊น้อย เดี๋ยวนะ เจ๊น้อยครับ ระดับหม่อมถนัดศรี อร่อยนะครับ พรประเสริฐ
อันนี้จะเป็นพวก
หม่อมราชวงศ์ถนัดศรี สวัสดิวัตน์นะครับ ท่านมาเป็นเชลล์ชวนชิมให้กับที่นี่ ก็รีวิวให้กับร้านนี้นะครับ กะละแมนะครับ ต้นตำรับนะครับ ใช้ใบตองครับ คุณปริญญา เป็นไงครับ เป็นไงครับ อร่อยไหม อร่อยมากนะครับ
ไม่อยากบอก ต้องมาลองกิน
ครับ เอง ต้องมาลองนะครับ กะละแมใส่ใบตองสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณ หอมนะครับ ใบตองนี้เอาไปอบ ทำให้หอมตากแดดไว้หน้าร้านนะครับ เมื่อกี้นี้ถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กินกะละแมดี ต้องกะละแมธาตุพนม